คุณหญิงยังไงรีวิวเลย ฮูดป้าย
ป้ายมารวย
ฉันพยายามที่จะ เคลียร์ตรงนี้ให้มัน โล่งไปก่อน ก่อนขึ้นไป ภูเขายอดเขา
เอเวอเรสต์เธอจะพาฉันเธอไปขึ้นนี่เหรอไปดูดาว คอย
ดาวหาง ฮันเล
ไว้ไม่ออก
สเวตเตอร์ฮูด
เลไม่ออก
ใครขอลำเมื่อกี้ ยังอยู่ไหมพี่มายัง
มาจ้ามาจ้า
อะไรวะ ไม่ได้
มาจ้ามาจ้าตัวแรกก็สวยเลยจ้า
ตัวแรกมาก็จะเป็นของ <coughs> โอไทม์ฮักฮอกกี้ฮอกกี้
กีฬาฮอกกี้
ดูดิ
ปัก
ตัวแรกก็งานปักมาสวยๆเลยจ้ะ
ชายหญิงใส่ได้คลาสไซส์เป็นงานเกรด B นะคะ พูดดังไหมพี่ เพื่อที่จะได้ให้ชัดเจน
ลูกค้าบอกตกใจละฉันตกใจนะ
จะได้ชัดเจนไง
เธอลืมเปล่าว่าเธอใส่ไมค์
ไม่อีกกล้องนึงก็ไม่ได้ยิน
อ๋อ
อ๋อ
ไง
ไม่ตอนนี้ลูกต้องเตือนลูกค้าก่อนว่าหลีลงเบาเสียงนะคะพี่
เบาเสียงหน่อยนะคะเบาเสียงนะคะเพราะว่าเรามีสองกล้องพี่อีกกล้องนึงมันจะไม่ได้ยิน
มานะใครไม่ทัน
อะไรทำเหมือนเดิมเร็ว จะได้เร็วๆ
เมื่อวานน่ะใครที่แบบว่าไม่ทันลูกรีวิวงงมากลูกค้า
หลังไม่
คือแบบ รีวิวไปยังรีวิวไปยังคือเรา ก็รีวิวกันบ่
เฮ้ย
อยบ่อยเลยทีนี้
อย่าใช้คำว่าบ่อยเธอทุก
ทุก
ทุกวันแล้วตอนนี้
วัน
วัน
ทุกวันพี่สเวตเตอร์ฮูดเนี่ย ซื้อเยอะๆทักมานะลดอีกนะ
คือก็เข้าใจบางคนไม่ได้เห็นตอนไลฟ์สดไงบางคนมาเห็นย้อนหลังแล้วทีนี้ก็จะแบบ
ย้อนหลังอุ้ยเธออันนี้ปะ
เอาอีกหน่อยเปิดอีกหน่อยค่ะ
เทส
Treasure Treasure เปิดอีกหน่อยเปิดอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ใช่ป้ายโพดำ
แล้วโพแดงอะ
ป้ายแดงไม่รู้ว่า คืออะไรอะ
เอาโพดำก็ต้องมีโพแดงดิ
ฉันไม่เคยรู้จักอะไรอย่างนี้
จ้า เทเชอร์พี่
หน้าตาน่าจะ
ฉันรู้จักแต่
ไอ้นี่ไหมเนี่ย
วัดไหนอะไรอย่างเงี้ยไปวัดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย พูดอะไรเอ้าไปเดี๋ยวจะไปวัดแล้ว
เอาอะไรมา
สีเหลือง
เอาผมออก
พาวสมอร์
โกนผม
ซิปสวมรวมกันชายหญิงใส่ได้นะจ๊ะพี่จ๋า โอ้โห้
โอ ยไนกี้ขาวหล่อๆไนกี้ฮะไนกี้ฮะ
ดูข้างหลังดิข้างหลังหล่อเลยอะ
สั่งได้เลยนะพี่นะสเวตเตอร์ฮูดของเรามีพร้อมส่งไม่ต้องรอ pre-order ออเดอร์
Under ค่ะ รีวิวส่งฟรีนะพี่กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะจ๊ะ เฮ้ยวันนี้พี่เจนได้ไปว่ะ อากาศ
Under
เป็นใจ เอามุก ใส่นี้เลย
อุ้ยฉันชอบมากเลยนะสีเหลือง
สาธุ 99
Under พี่เอามาเอามาฉันชอบสีเหลือง
ไอ้งู
มา
เดี๋ยวไปวัดแถวบ้านก่อนนะเดี๋ยวเอามาให้
ว้ามัดย้อมครับผม
มัดย้อมอ่ะขึ้นกล้องนะพี่สีแบบสีดีอ่ะ พี่เวลาเอาไปแล้วอ่ะต้องเปิดคัดแยกหัวผ้านะ เพราะว่าในกระสอบจะมีทั้งหัวผ้าแล้วก็หางผ้านะคะ
อุ้ย น่าร
อุ้ยอุ้ยน่ารััก
ก
เสียงดิเสียงดิ
เวลาอุ๊ยปุ๊บนี่คือแบบตกใจตลอดเลยนะแพทพูดอะไรเนี่ย
สิ ทำไมอ่ะ
เธอนี่ไนกี้ปะ
จริงเหรอ
เออไนกี้
ก็ให้ทุกคนตื่นเต้นไงอุ้ยน่ารัก อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอย่างเงี้ยฉันก็ตกใจ
อุ้ยมันฉันไม่ได้อุ้ยฉันไม่ได้อุ้ยทุเรศขนาดนั้น
อ่ะ อุ๊ยทีฉันก็ตกใจอ่ะ
โอเวอร์เนาะ
ไอ้
จ้ายีแม่ขวัญอ่อนไนกี้ค่ะ เนี่ยไซส์ S
แชมเปี้ยนค่ะพี่งานปักสีชมพูละมุนละไม
น่ารักมาก อันเนี้ยตัวทำราคาพี่
ละไมละมุนละมุนละเมียด
ละมุดลำไย
สีชมพูนะคะ
ลูกทอมมี่อ่ะ
เจนลูกชายเรียกอะ ทอมมี่
อุ้ยสีขาวสวยจังเลย
อะไรหรือมันเหนื่อยมันหยุดเอง
มันมีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะพี่
ทอมมี่ครับผมเป็นไงทอมมี่งานปักอย่างหล่อเลยฮะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์มีทุกไซส์นะพี่นะผู้หญิงผู้ชายใส่
อันนี้เหรอ วางนี้เลย
มีซิปมีสวมรวมกันนะจ๊ะ
ได้ด้วยกัน
บางตัวสีพื้น บางตัวสกรีนนะคะ แนะนำนะ คัดแยกหัวผ้าเสร็จ ต้องเอาไปซัก เอาไปรีดนะคะ เพราะว่าสเวตเตอร์ฮูดเนี่ย
อืมสีนี้น่ารักมากเลย
เปิดออกมาจากกระสอบแล้วผ้าอาจจะแบบแข็งๆนิดนึง
อันนี้ได้อยู่ <laughs> อันนี้ได้อยู่
ถ้าพี่ไปซักไปรีดมันจะนุ่มขึ้นนะคะ
วัดป่า
อะไรอ่ะ นี่ H&M ปะ
ไนกี้ค่ะไนกี
ใช่ H&M
้
ตัวนี้เป็นของ H&M นะคะ สวยๆเลย
สีสัน colorful สวยนะเนี่ย
แบบ
นี่ไงโปโล
นี่
อะไรนะเขาว่าอะไรนะ
ไม่รู้
ดิสนีย์
เดี๋ยวดิสนีย์
ดิสนีย์
เอ้ยเขารู้ด้วยนะว่าเออใช่
ดิสนีย์ overprint ไม่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจนะ
นะคะเออแพ
เอ้ยไม่เข้าใจทำไมมันไม่เข้าใจวะ
ทเธอไม่เคยเข้าใจเลยเหรอ
สำเนียงสำเนียง
เฮ้ยไม่มองเป็นไม่บอยเป็นดิสนีย์วะ
นี่ดิสนีย์แบบสวยๆเลย
ทำไมหนูไม่เห็น อ๋อไอ้ตัวอี
การ์ตูน
การ์ตูนอะ
ไอ้นี่ไง ที่กินแอปเปิลอะ
ดิสนีย์แบบทั้งตัวอย่างนี้เลย
แม่มดอะ
เอาไปซักไปรีดแล้วสวยเลยตอนนี้ ถ้าอยากซื้อไปเปิดลุ้นเองก็เอาลูกใหม่นะ ถ้าใครอยากเอาลูกรีวิวก็เอาเลยเพราะว่าเราเปิด
รีวิวจะได้ทุกตัว
ลูกรีวิวบ่อยบ่อยมาก
เปิดทุกวันพี่ก็ขายได้ทุกวันจริงๆ
วิ วิ
นี่อะไรอะแพท
ดิสนีย์อะไรอ่ะ
อุ้ยจี๊บ
เธอตัวนี้น่ารักมากพี่
โอ้งานเก่าปะ
อุ้ย
ใช่
มาลีมานี่
งานเก่า ฮาเน็ตฮาเน็ต
ฮะ
ทีม
มันไม่ค่อยเห็น
ทีมเควสคืออะไรวะไฟขับ
ดิสนีย์
ดิสนีย์งานเก่านะเนี่ยคือจะ
อืม
จี๊บอย่างสวย
แบบดิส
มันเขียนว่าดิสนีย์เนี่ย
เลยตัวเนี้ยผ้าดีมาก
ดิสนีย์อะไรวะดิส
กี้อ่ะมิกกี้
นี่ เป็นไง
ต้องไปซักนะพี่พวกเนี้ย
บอสโน
ไม่ใช่ว่าถ้าพี่เอาไปเลยอ่ะพี่อาจจะยังดูไม่ค่อยสวยพี่ต้องไปแยกหัวผ้าก่อน หัวผ้านี่คือตัวสวยๆแยกหัวผ้าแยกตัวสวยๆสกรีนสวยลายสวยหรือบางคนแยกเป็นสีมินิมอลสีพื้นอะไรก็ได้นะคะพอแยกเสร็จเอาไปซักเอาไปรีดนะคะตัวไหนมีขุยนะซื้อที่ตัดขุยตัดมันจะใหม่ขึ้น 100% เลยค่ะ ตัวไหนเลอะตัวไหนเปื้อนเราไม่อยากขายเราขี้เกียจซักใช่ไหมแบบคิดว่าซักไม่ออกเนี่ยพี่ขายแบบราคาถูกแจกไปแถมไปหรือพี่จอยบริจาคก็ได้นะ
ไม่ใช่เอง
เพราะบางคนน่ะมันกำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วนะคะ อุ๊ยน้องรถ
น้องจองไว้แล้วนะ
น้องจองอะไร
ผ้าพันคอสองลูกไนกี้ค่ะ เพราะว่ามันมีแค่สองลูก
น้องก็น่ารัก ตัวฟ้า
พี่เจนมา
พี่เจนจะออกมาอัตโนมัติเลย
แพทหึงปะเนี่ย
แฟนเขาน่ารักจริง
เขาหึงไม่ได้
เขาน่ารักจริง
ลูกค้า
เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย พี่เจนเขามีลูกมีเมียนะ
เมียไม่มีมีแต่ลูก
เห็นไหม
แชทเอง
เจ๊
H&M
ไม่เจ๊เห็นนะเห็นนะเห็นนะเจ๊นะ
Forever
ใช่อ่ะมันใช่อ่ะ
รถน้องน่ารักเนาะ เดี๋ยวน้องกลัว
กำไร
น้องไม่กลัวจ้ะ
น้องกำไรอ้าวเหรอ
น้องบอกความฝันของน้องคือการได้เลี้ยงลาบราดอร์
เป็นไง ดับฝันเลย
เลยฝันเข้าไปเรียบร้อยดับฝันไปเลย
ดับฝัน
ฝันร้าย
ความ
ซิปหน้าเยอะไหมเอาอะไรเนี่ย ป้ายอะไรครับ ลูกนี้ก็สวยนะ แต่ผมจัดไป6ลูกละ พี่เสนีมาเอาเร็วออกดิสนีย์งานเก่า2ตัวเลยนะ เห็นหรือยัง
6 ลูก มันยังไม่พอไปเลย10
สเวตเตอร์เมกาไหมครับ พี่โจ๊กก็โอ้โห ที่โกดังขายแต่งานเมกา โจ๊กให้หนูเอางานอะไรมาขายอะ
ตัวผู้ชาย
พี่โจ๊กรีวิวกางเกงยีนรีวายลูกละ37,000หน่อย 35,000เหรอ
หน้า
35,000ใช้ได้กี่ตัวพูดไป
เบลบองเบลบอง
พี่โจ๊กรีวิวให้ท่านผู้ชม20กว่าคนดูหน่อย หัวเหรออ้าวจริงๆ ลูกค้าจะได้รู้เนี่ย
เฮ้ยรถถัง
ว่ากาง
75 ไง
เกง เอ้ย ว่ากางเกงรีวายเนี่ย ลูก 35,000เป็นยังไง
มาขึ้นมามารวย
รีวิวงานหัวหน่อยครับ รอสักครู่นะจ๊ะ ปล่อยเอาโชว์งานห่างให้ครบก่อน ทิ้งครับ
เรื่องหัวลูกค้าออก
หัวจะปวด
เฮ้ย
35,000ใช้ได้10กว่าตัวเองเหรอ
75
75ราคาเดิม
ออกมากออกน้อยก็แล้วแต่ลูกนะหัวเนี่ย
หัวจะปวดพี่โจ๊กบอก อะไร 35,000ใช้ได้10กว่าตัว เวอร์วัง กระสอบหนึ่งมีกี่ตัวเนี่ยพี่โจ๊ก คือไปซื้อมา 35,000
กระสอบมึงมีกี่ตัว
เออ รถถังนี่เดี๋ยวแม่จะ
เนี่ย หมดละ
ความฝัน
อ๋อถือ
อ๋อกระสอบ100ตัวใช้ได้10กว่าตัว แล้วร้านเขาว่าไงบ้างพี่
เฮ้ยรถถัง
เราไม่ต้องพูดชื่อร้านตรงนี้นะ เดี๋ยวโดนฟ้อง
เอาเจ๊ลองจับดู
เบื่อ
เออ
เฮ้ยพี่เจนจัดการรถถังให้หน่อยดิ
ลูกชายเจ๊
นี่ใส่อะไรนะ
แล้วไอ้นั่นน่ะ เรามีที่ที่
ทอมมี่ก็สวย
อะไรมา
เออ
เอาในอันนี้ไว้ข้างล่างได้ไหมเนี่ย
อะไรมะ พี่โจ๊กบอกหาย หัวจะปวดปุ๊บหายไปเลย ไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ
อะไรมาตรงพี่เนี่ย
เอายังไงให้อะไรตัดยังไง
เดี๋ยวมองไม่เห็นแพทเดี๋ยวเพิ่ง อ่ะมุกเร็วๆได้ยัง
เออต้องไปข้างล่าง
ไม่เห็นแพทเลยอะอาเลก็ไม่เห็นอาเลนั่งลง ไม่ได้ไม่ได้ไอตัวมิกกี้ต้องขึ้นข้างบนมุกต้องถือ ดิสนีย์อ่ะ พี่ใครสนใจนะคะแคปเลยกระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะคะ รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางแต่ถ้าลูกค้าซื้อเยอะๆ20 ลูก 50 ลูก 100 ลูกขึ้นไปก็ทักแชทมามีราคาพิเศษให้นะคะของ US จ้ะพี่สั่งได้เลยนะพี่กม